คนบางคน ปากก็ว่าตาก็ขยิบ มักซุบซิบนินทาใส่ร้ายคนอื่น มักพูดนินทาชาวบ้าน คำพูดแย่ๆ คำนินทาต่างๆ จากใครก็ตาม มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปแคร์คนอื่น จำไว้นะครับ สิ่งเดียวที่ต้องแคร์ก็คือชีวิตของเราเอง และคนที่เรารักเท่านั้นก็พอ สู้ต่อไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ อย่าไปแคร์ อย่าไปสน ให้สนใจแต่ชีวิตของเราก็พอ แล้วก็ความสุขของเราก็พอแล้ว ให้จำไว้นะครับว่า คนที่น่านับถือ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่อายุหรือตำแหน่ง แต่มันขึ้นอยู่กับความคิดและคำพูด การกระทำที่เต็มไปด้วยความจริงใจ นั่นแหละมันถึงจะน่านับถือจริงๆ ยามเราได้ดีก็อย่าลืมคนที่เคยเลี้ยงเรามา ยามเราก้าวหน้าก็อย่าลืมคนที่คอยส่งเสียเรา เวลาเติบใหญ่ก็อย่าลืมคนที่เราเคยคอเคลียร์ ยามเราได้ผัวได้เมียก็อย่าลืมพ่อแม่ของเรา ใจเย็นกับคนอื่น ใจร้อนกับคนในครอบครัว พูดดีกับคนอื่น พูดร้ายกับคนในครอบครัว แบบนี้ก็ไม่สมควรทำนะครับ เพราะถึงเวลาเจ็บป่วยมา หรือถึงเวลาหิว ก็มีแต่คนในครอบครัวเท่านั้น ที่เขาจะดูแลเราและเทคแคร์เรา